อย่านะลูกพี่อย่านะ โอ้ข้างบนมัน หมดเออ ล้นไหม ล้นไหม โอ้โหเหมือน ข้างบนเหมือนจะจมเลยฮะ มันบวม เนี่ยฮะโอ้อย่านะลูกพี่เอ้ย เย็บ โอ้
เข้าเดียวเรียบร้อยครับ
เสียวเลย เฮ้ยหนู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  หนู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 
มา มีหนูหวาน
โอ้ ยังไง
เรียบร้อยนะครับ
ยังไงฮะดูโซเฟอร์เดี๋ยวแต่งตัวโคตรหล่อเลยอ่ะ
เห็นเห็นแขวนมันอยู่งานนี่บ้านบ้าน
โอ้ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องเพทาย Channel ฮะคลิปนี้ก็ยังอยู่กับเจ้ายักษ์เขียวจอห์นเดียร์ หกหนึ่งสองห้า เอ็ม อยู่นะฮะ กับหน้างาน หรือคันนานะ หรือคันนาใหญ่ นะฮะ อ่ะ มาดูความแรงของเจ้ายักษ์เขียวหน่อยฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานฮะ โอ้โห ล้นใบมีดมาเลยอ่ะ สุดจัด
จอเดีย
ฮะ ดูฮะดูดูดู เป็นไงรถใหญ่ๆอย่างนี้ทำงานได้คล่องมากฮะ นี่ฮะคันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะฮะ อึ๊บ โอ้ แรงจริงๆฮะ งานแบบนี้ ทางของชายเลยว่างั้นเอา ตัดไปครับลูกพี่โอ้โห โอ้โห เออใบมีดแปดฟุตนะนี่ ใบมีดแปดฟุต นี่ฮะ ตัดมาเต็มใบมีดเลย เหมือนพี่เขาจะทำง่ายเนาะ แต่ผมดูแล้วมันไม่ง่ายดิ เนี่ยฮะหรือคันนาตรงนี้ไปถึงนู่น นู่นครับตี slope ลงเพราะว่าเขาจะทำให้มันแปลงเป็นแปลงเดียวกันกับฝั่งนู้นนะฮะ เพื่อ จะได้ปลูกอ้อยง่ายๆฮะเวลาปลูกอ้อยจะได้วิ่งปลูกปลูกผ่านไปเลยจนถึงตรงนู้นอ่ะ ตรงตรงรถที่ผมจอดตรงรถผมจอดอ่ะ โอ้ล้นใบมีดเลยฮะ นี่ละฮะรถใหญ่ๆอย่างนี้ต้องมาใช้งานอย่างนี้ฮะมันถึงจะได้ มันถึงจะได้ขุดพลังกำลังมันขึ้นมาเนาะ โอ้โหใบมีดแปดฟุตเอาเต็มใบเลยดูดิ ดู เป็นไงฮะ งานแบบนี้ได้ขุดประสิทธิภาพของ แรงม้าของรถแน่นอนฮะงานดัน งานไถไม่เท่าไหร่ฮะต้องเจออย่างนี้มันถึงจะคุ้ม นี่ แรงไม่แรง เป็นไงล่ะ อ่ะเดี๋ยวพา เดินถ่ายฝั่งนู้นดีกว่ามันย้อนแสงฮะฝั่งนี้ อ่ะ ปกติเราเคยเจอแต่รถเล็กๆนะดันดิน ปรับที่ปรับนา เนี่ย มาดูช่องนี้เจอแต่ของใหญ่ๆฮะ ของใหญ่ๆของแรงๆ ฉายาของเขาก็คือเจ้ายักษ์เขียว เจอกันทีไรยังใหม่ยังสดเหมือนเดิมฮะคันนี้ เจ้าของดูแลดีมาก เจ้าของรถก็รอรถก็รอฮะ เอา อือ ย้ายคันมาเลยลูกพี่อือ <laughs> เอ้ยมันจะแรงเกินไปแล้วพี่ คันไม่ได้เล็กๆนะฮะนี่คันใหญ่มากดูดิ อู้แถวนี้เป็นน้ำฮะผมผมลงไปไม่ได้ เราจะไปถ่ายให้ดูคันสักหน่อย อือ อย่านะลูกพี่อย่านะ โอ้ข้างบนมัน ข้างบนเป็น อ๋อดินข้างบนมันเปียกน้ำ อ่ะฮะ ขออย่างเดียวอย่าจมนะพี่ โอ้ข้างบนเป็นน้ำด้วยฮะมันขังน้ำ น้ำขังน้ำขังโอ้ผมเราพูดผิด พูดผิดพูดถูกอยู่ อืม <laughs> เห็นรถใหญ่ๆทำงานอย่างนี้ผมตื่นเต้นมากเลยฮะ ฮะ งานรถไถนี่ทางของผมเลย จัดไปฮะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนะฮะ สำหรับช่องเพทาย Channel อ่ะดูกองนี้หน่อยฮะ หมดเออ ล้นไหม ล้นไหม โอ้โหเหมือน ข้างบนเหมือนจะจมเลยฮะ มันบวม นี่ฮะโอ้อย่านะลูกพี่เอ้ย เย็บ โอ้
แมนเข้าเดียวเรียบร้อยครับ
เสียวเลยฮะ เจอแบบนี้นี่เสียวแทนเลยฮะ เขาบอกว่าใหญ่ๆนี่เวลาล้มนี่ เวลาล้มนี่หนักนะ <laughs> เวลาจมนี่งานเข้าเลยนะฮะ
งานเขาเลยครับ
อ่ะน่าจะพ้นขีดอันตรายมาแล้วฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เห็นรถรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ทำงานนี่โอ้โห ดูดิฮะโอ้โหดินม้วนมาเลย นี่ฮะใบมีดแปดฟุต ไม่ขนามือเลย เฮ้ยหนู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  หนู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 
มามามีหนูหวาน
<laughs> โอ้ เป็นไง
เรียบร้อยนะครับ
เป็นไงฮะดูโซเฟอร์เดี๋ยวแต่งตัวโคตรหล่อเลยอ่ะ
เห็นเห็นแขวนมันอยู่งานนี่มามาอยู่อยู่ มันมาเห็นหวยอยู่ครับ
เออเรียบร้อยเลย
โอ้เร็วขนาดครับเร็วเลยไหม
ออมออมออม สุดยอดเลยตัวใหญ่มาก
ยอดครับแม่ ได้หนูครับได้หนู
นี่ฮะดูการแต่งตัวของคนขับรถดิ ดู ข้างในรถพี่แกนี่สะอาดมากนะดูดิ
เยี่ยนไปว่าเขาไปเห็นหวยหนูมันมา
เออไม่มีอีกเหรอ เจอหนูตัวเบ้อเร่อเลยฮะโอ้ งานนี้คุ้มแล้วเรา <laughs> หนูพุกใหญ่ ตัวอย่างใหญ่นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาชมต่อ โซเฟอร์กระโดดรถเลยเมื่อกี้ มาแล้วฮะอืบ อือ อือ อ่ะ คันนาใหญ่ๆอย่างนี้ต้องเจอหนู เออ เออ โอ้โห แรงได้ใจจริงๆ พื้นที่ก็ต่ำเอาเรื่องอยู่ ฮึบ อุ้ย